มาดู เรื่องนี้ คุณแม่เสียชีวิตเนื่องจากคลอดบุตรฝาแฝด
อ๋อ
ซึ่งเป็นชายทั้งคู่
โอ้
แต่แฝดคนแรกที่ออกมาเนี่ยมีชีวิตรอด
โอ้
แต่แฝดคนน้องไม่สามารถลืมตามาดูโลกได้
โอ้
และก็ได้เสียชีวิตพร้อมกับคุณแม่ที่โรงพยาบาล
โอ้
เออก็น่าแปลกนะ
ครับ
แฝดคู่
โอ้
แต่ตายเดี่ยว
ครับ
ก็อยู่ในครรภ์มารดาเหมือนกันแหละ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะเห็นไหมเรื่องของวิบากกรรมนะ สมัยมีชีวิตอยู่คุณแม่มีอาชีพเป็นครู และเป็นคนที่มักจะโกรธง่าย ดุ ถ้าอยู่ที่โรงเรียน วันไหนมีประชุมหากนักเรียนคุยกันเสียงดังคุณแม่ก็จะเดินผ่านห้องนักเรียน
ครับ
มันนักเรียนเห็นคุณแม่ก็จะเงียบ เพราะกลัวคุณแม่บิดพุง แล้วก็ดึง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  ในขณะที่คุณแม่คลอดลูกและเสียชีวิตนั้นอายุคุณแม่เพียงสามสิบแปดปีเท่านั้น
อ่า
ซึ่งขณะนั้นลูกแต่ละคนก็ยังอายุน้อย
ครับ
อายุท่านสามสิบแปดปีเพราะฉะนั้นจึงมีลูกได้เพียงหกคน
โอ้ว้าว โอ้
งง
โอ้
ส่วนคุณพ่อของลูกนั้นปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่มีอายุแปดสิบสองปี
โอ้
ท่านเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นข้าราชการบำนาญ หลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตท่านไม่เคยแต่งงานใหม่
โอ้
และก็ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเข้ามายุ่งเกี่ยว
ครับ
ท่านเลี้ยงลูกทั้งหกคนมา โดยมีคุณตาคุณยายช่วยเลี้ยง
ครับ
คุณพ่อมักจะเป็นคนไปจ่ายตลาดหุงข้าว ทำกับข้าวให้ลูกๆก่อนท่านไปโรงเรียน โอ้พ่อในอุดมคติเลยนี่
โอ้
ท่านเป็นข้าราชการครูค่ะ โรงเรียนที่คุณพ่อสอนนั้นอยู่ไกลบ้านไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร
โอ้โห
ท่านต้องตื่นแต่เช้าตีห้าทำกับข้าวให้ลูกๆเสร็จแล้วท่านก็เตรียมห่อข้าวไปทานที่โรงเรียน ถนนหนทางเมื่อสมัยก่อนก็ยังไม่ดีเหมือนสมัยนี้ ท่านขี่จักรยานไปกลับทุกวัน
โอ้
ไปยี่สิบกิโลกลับอีกยี่สิบกิโลก็เป็นวันละ
โห
สี่สิบกิโลโอ้
กิโลโอ้ โอ้
จึงแข็งแรงนี่ไงแหละ
ครับโอ้
แปดสิบสองปียังแข็งแรง
โอ้โห
ก่อนเกษียณอายุราชการท่านยังได้มีโอกาสย้ายมาอยู่ใกล้บ้าน
ครับ
ทุกวันนี้ท่านยังตื่นแต่เช้าจ่ายตลาดให้ลูก
อ๋อ
ๆท่านได้รับยกย่องเป็นบุคคลตัวอย่าง
ครับ
ช่วยงานศาสนาสาธารณกุศลต่างๆเป็นประจำ ปัจจุบันยังเป็นทายกและเป็นเหรัญญิกวัดอยู่ท่านตักบาตรทุกวันไปวัดทุกวันพระ
ครับ
ตรงต่อเวลามาก เคยปฏิบัติธรรมที่สวนบัวสองครั้งสวนมนาวัดหนึ่งครั้ง
อ๋อ ครับ
และก็ร่วมทำบุญเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์หนึ่งต้น โอ้โหเป็นพ่อในอุดมคติเลยนี่นะ
อ๋อ
ดี ลูกเป็นเรื่องอยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อดังนี้ค่ะบุพกรรมอะไรที่ทำคุณแม่ทำให้คุณแม่เสียชีวิต พร้อมน้องฝาแฝดอีกหนึ่งคน คุณพ่อตัวของลูกและพี่น้องทุกคนทำกรรมอะไรร่วมกันไว้ ในอดีต จึงทำให้คุณพ่อเป็นม่ายและลูกๆเป็นเด็กกำพร้า บุญทุกบุญที่ลูกทำตั้งแต่เข้าวัดจนถึงปัจจุบัน ที่ลูกอุทิศให้คุณแม่คุณตาคุณยายและญาติทุกๆคน รวมถึงการสร้างพระให้คุณแม่ท่านทราบและได้รับบุญหรือไม่
ครับ
ขณะนี้ท่านและน้องอยู่ที่ไหน
ครับ
น้องฝาแฝดที่รอดชีวิตหนึ่งคนและเสียชีวิตพร้อมคุณแม่อีกหนึ่งคนเขาทำบุพกรรมอะไรร่วมกันมา
ครับ
จึงได้มาเป็นฝาแฝดกัน แล้วทำไมคนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนรอดชีวิต
ครับ ครับ
เออ
อ๋อ
เนาะ
ครับ
ทำไมมาเป็นฝาแฝด
ครับ
น่าศึกษาทีเดียว
ครับผม
ทำไมคุณพ่อจะไม่คิดที่จะหาคนใหม่มาเลี้ยงดูลูกๆ เอ้า แม้ว่าตอนที่คุณแม่เสียชีวิตคุณพ่อก็ยังหนุ่มอยู่
ครับ อยากรู้
อืม อยากให้อย่างนั้นหรือ แหม ลูกชายของลูกเมื่อตอนเรียนอยู่ชั้นป สี่ได้ประสบอุบัติเหตุโดยรถชนทำให้นิ้วเท้าข้างขวาขาดทั้งห้านิ้ว
ว้าว
สะบ้าหัวเข่าแตก ต้องนำเนื้อจากขาด้านซ้ายและเนื้อบริเวณสะโพกมาต่อที่ขาขวา
โอ้
และพักรักษาตัวอยู่นานมาก ปัจจุบันนี้ก็สามารถเดินได้แต่ติดติดขัดขัดอยู่บ้าง และตัวลูกชายเองก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเรียนดี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี
ครับ
เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่ง และกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอก คณะวิศวกรรมไฟฟ้าที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบัง
โอ้
จึงอยากจะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่อไปว่าลูกชายทำกรรมอะไรมา จึงมาเจออุบัติเหตุเช่นนี้ และทำกรรมอะไรมาจึงมาโดนตัดเนื้อในส่วนอื่นมารักษาร่างกาย บุญอะไรที่ทำให้มีความเฉลียวฉลาดในเรื่องการศึกษา
ครับ
วิบากกรรมอย่างนี้ภพนี้จะเป็นภพสุดท้ายหรือเปล่าและชาติต่อๆไป ลูกชายจะต้องเจอวิบากกรรมเช่นนี้อีกหรือไม่
ครับ
นี่ก็เป็นคำถาม
อ๋อ
ลูกชายแฝดที่ตายเนี่ย แต่เดิม เป็นสามีของแม่ในอดีตชาติ
อ๋อ
แต่เป็นอย่างนี้ อันนี้ฝันในฝันไปนะ คือท่านท้องก่อนแต่งตอนวัยรุ่นตอนเป็นแฟนกันนะ
ครับ
เลยปรึกษากันว่าจะทำแท้ง
อ๋อ
แล้วก็ทำแท้งสำเร็จ
โอ้
ส่วนฝาแฝดอีกคนเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก
อ๋อ
ตอนแรกเพื่อนรักก็ห้าม แต่ในที่สุดก็ตามใจ
อ๋อ
เพื่อนรักกันนี่ก็ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ
เข้าใจป่ะเจ้าเนี่ย
เข้าใจครับ
คือฝาแฝดคู่นี้เนี่ย เขาเคยเป็นเพื่อนรักกัน
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เพราะว่าเขาได้อธิษฐานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน
อ๋อ
รักใคร่กันมาก
ครับ
กินเที่ยวร่วมกัน ถูกคอกัน ก็เลยมานัดแนะกันในวงเล่า กรีดเลือดจากนิ้วใส่เหล้า
อ๋อ
แล้วก็สาบานเราจะต้องรักกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
อ๋อ
นี่เมื่อโคจรมาเจอกันเขาก็เลยมาเป็นฝาแฝดกันนี่แหละ
อ๋อ
แต่ที่คนหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งเสียชีวิตก็คือ คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นแฟนของแม่
ครับ
แล้วก็ รักกับแม่ แต่ก็ท้องก่อนแต่ง ตอนวัยรุ่น
ครับ
เลยปรึกษากันว่าจะทำแท้งไงแหละ
ครับ
แล้วก็ทำแท้งก่อนจะทำเนี่ยเพื่อนก็ห้าม
ครับ
อย่าเลย แต่นั่นก็ให้เหตุผล กับความรักเพื่อนก็ตามใจก็
อ๋อ
หยวนหยวน
ครับ
เนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นี่เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ทำแท้งนี่มีปัญหานะ
ครับ
ฆ่ามนุษย์ทีเดียวแหละ ฆ่ามนุษย์เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยอายุสั้น
ครับ
พอกลับมาอีก เพราะวิบากกรรมที่ทำแท้ง
ครับ
ส่วนสามีก็กลับมาเกิดเป็นลูกแฝด
ครับ
กรรมทำแท้งก็ทำให้อายุสั้นตายในท้องนั่นแหละ
ครับ
นี่เป็นเศษกรรมหลังจากขึ้นมาจากอบาย
อ๋อ
ลูกชายที่ตายไปแล้วตอนนี้ ไปเกิดเป็นมนุษย์
อ๋อ
พอแท้งตาย
ครับ
ก็ไปเกิด ในครรภ์มารดา
ครับ
ของแม่คนโน้นคนนี้เนี่ย ก็แท้งตายอยู่เรื่อยๆแหละ
อ๋อ
หลายรอบ
โอ้
นี่หลายรอบแล้ว ส่วนแม่เมื่อตายใหม่ๆก็วนเวียนนี่ตายท้องกลมนะ
ครับ
คือท้องในกลมดิก
ครับ
เพราะมีลูกอยู่ในท้อง
ครับ
ตายก็วนเวียนเป็นสัมภเวสีอยู่แล้วนั้นระยะหนึ่ง
ครับ
เพราะเป็นห่วงลูกๆที่ยังเด็กอยู่
อ๋อ
พอถึงเวลาหัวหน้าเขต หัวหน้าเขตแถวนั้นน่ะ
ครับ
พวกพรหมเทวาอะไรต่างๆก็เลยพาไปเกิดชี้ให้ไปเกิดในมนุษย์คนนู้นคนนี้
อ๋อ
ก็ไปเกิด ในท้องของครรภ์มารดา พอเกิดมาก็โต โตแล้วก็ ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยมีแฟนแล้วก็ตั้งครรภ์ตายท้องกลมนี่
อ๋อ
หลายครั้งแล้วเนี่ยเดียว
อ๋อ
สับสนแล้วมั้ยเนี่ย
ไม่ครับ
ก็แม่ก็ตายท้องกลมอย่างนี้อีก
อ๋อ
มาเกิดเป็นมนุษย์ โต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 เป็นสาว
ครับ ครับ
เป็นสาว สวย ความสวยก็เลยไปดึงดูดแฟนมา
ครับ
ก็รักกัน พอรักกันก็มีบุตรด้วยกัน
ครับ
พอมีบุตรด้วยกันก็ ถูกให้เขาทำแท้งเนี่ย
อ๋อ
เลยตายท้องกลมทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย
อ๋อ
อย่างนี้เคลียร์ไหม
เคลียร์
เออ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้
ตายท้องกลมกัน แล้วทีนี้ วนกันมาเจอกัน
อ๋อ
แม่ก็เป็นสาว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 
ครับ
ลูกแฝดนั่นน่ะที่ตายในท้องมากลับเป็น มาโตในท้องแม่คนนี้อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ตายท้องกลมอีก
อ๋อ
ตอนแรกคนอื่นมาตายท้องกลมตอนหลังอันนี้มาโคจรมาเจอกัน
คนอื่น ครับ โอ้
นี่เห็นไหมเรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ย
โอ
ไม่รู้จะว่าอย่างไร
้ ครับ
ก็ บุญที่อุทิศไปให้แม่กับน้องตอนนี้ยังไม่ได้รับหรอก เพราะว่าตอนทั้งสองยังไม่มีอารมณ์รับยังมีวิบากกรรมมันอยู่
ครับ
มีอารมณ์ที่จะต้องใช้วิบากกรรม ก็ต้องทำบุญกันต่อไปนะลูกนะ
ครับ
ทำไปเรื่อย จนกระทั่งเมื่อวิบากกรรมนั้นเบาบางบุญก็เข้าได้ช่องแล้ว แล้วถ้าจะให้ดีแล้วก็นั่งให้เข้าถึงธรรมกาย อย่างนั้นก็จะมีวิธีพิเศษที่ลดหย่อนผ่อนโทษได้เร็วขึ้น
ครับ
ส่วนพ่อน่ะ เป็นม่ายตั้งแต่ลูกๆยังเด็ก แล้วก็ไม่ได้แต่งงานใหม่ เลี้ยงลูกอย่างเดียวหกคน
ครับ
ในชาตินั้นก็เป็น พี่ชายของฝาแฝดที่ตาย
อ๋อ
ฝาแฝดที่ตายไอ้คนที่ตายจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับ
เขาเป็นน้องชายของพ่อ
อ๋อ
ในชาตินั้น
ครับ
สับสนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
มันซับซ้อนหน่อยนะ
โอ้โอ้
รู้ว่าน้อง มีแฟน
ครับ
แล้วก็มีท้องกันมา
ครับ
แล้วก็ น้องก็ สั่งให้แฟนทำแท้ง
ครับ
ก็มาเล่าให้ตัวฟังตัวก็ เออก็ดีเหมือนกันนะ
อ๋อ
จะได้ไม่อายเขาน่ะจะได้หมดปัญหาไป
อ่ะ โอ้
ถ้ามีลูกแล้วเดี๋ยวก็จะต้องมานั่งเลี้ยงกันในสภาวะที่ตัวเองก็ไม่พร้อม
ครับ
มันจะเป็นภาระหนักเออก็ไปทำทำซะ
โอ้ อ้าว
สนับสนุน
โอ้
คล้ายๆเออไอ้น้องเราไปทำเขาอย่างนั้นเนี่ย จะออกก็จะมีปัญหาอะไร ก็ดีเหมือนกันน่ะมันยังไม่พร้อมเนี่ยซึ่งก็เป็นเหตุผลเดียวกับปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ที่อ้างว่า ไม่พร้อมที่จะรับภาระ เลยทำแท้ง ตอนนี้ก็ยังผิดกฎหมายอยู่แล้วกำลัง พอผิดหนักๆเข้ามันปริมาณมันเยอะขึ้น
ครับ
กำลังจะทำให้มันถูกกฎหมาย ครูไม่ใหญ่ว่าให้มันผิดกฎหมายไปก่อนเถอะ
ครับ
แล้วก็ไปโปรดเขาให้ความรู้ไปเรื่อยๆอย่าอย่าไปทำอย่างนั้น
ครับ
ไม่ดี ไม่ดีเลย มนุษย์ต้องเกิดมาสร้างบารมีเนี่ยถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยก็อย่าเพิ่ง แต่ถ้าหากว่ามีแล้วต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบในทุกๆด้าน
ครับ
ส่วนชาตินี้เนี่ยพ่อน่ะเป็นคนจิตใจงาม ไม่มักมากในกามคุณ และก็ ต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีเพราะตัวเองเป็นครู
อ๋อ
แหมเนี่ย
ครับ
น่าเป็นปูชนียบุคคลเลย
ครับ
เป็นพ่อพิมพ์ของชาติ ก็อยากจะทำเป็นต้นแบบที่ดีเนี่ย แล้วก็รักเดียวใจเดียวซะด้วย
อ๋อ
ซึ่งหายากมากในยุคนี้เนี่ย
ครับ
นี่แม่ครูต้นแบบ
ครับ
เป็นปูชนียาจารย์ ทีนี้มาถึงลูกชายลูกชายมั้ง ที่ลูกชายของเจ้าของ case study ส่งมาเนี่ย ที่อะไรขากระเพกอะไรเนี่ย
อุบัติเหตุครับ
ประสบอุบัติเหตุรถชนทำให้นิ้วขาด
ครับ
สะบ้าหัวเข่าแตก และขากระเพกนำเนื้อจากตรงสะโพกมาแปะอะไรเนี่ย
มากกว่า ครับ
มีกรรมอยู่สองชาติพอดีมาเจอกันเขา
ครับ
เคยตีหมา
อ้าว
พระเข้าห้อง ตีสุนัข
อ๋อ
เพราะตัวเองเดินผ่านบ้านที่บ้านหนึ่งที่เขาเลี้ยงสุนัขไว้ สุนัขอาชีพมันก็ต้องเห่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ้าวจริงๆนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมันร้องเพลงมันจะยุ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องเห่า
วิ่งหนี ครับ
ทีนี้ผ่านหน้าบ้านทุกวันมันก็มาเห่าทุกวัน
ครับ
ทุกวันอารมณ์ดีก็ไม่มีปัญหาในชาติ
ครับ
มีวันหนึ่งเนี่ยอารมณ์หงุดหงิดจากเรื่องอื่นมา
อ๋อ
กำลังหารันเวย์
ครับ
แล้วมันพอดีมันออกมาจ้าเอ๋กัน
อ๋อ
มันก็เห่า
อ๋อ
ตัวก็หงุดหงิดขึ้นมา
ครับ
ก็เลยเอาไม้ไปตีมันน่ะ
อ๋อ
ฟาดขาหมาหมาก็เลยเดิน
กระเพก
เดินกระเพกกระเพก
อ๋อ
เออ อีกชาติหนึ่งก็คือ เกิดเป็นนายพรานน่ะไปดักสัตว์
ครับ
ไอ้กับดักนั้นไปสับนิ้วเท้าสัตว์
โอ้
ขาดและตายมากหลายตัวทีเดียวเลย
โอ้
ที่จริงเนี่ยจะต้องอายุสั้นนะ
ครับ
รถชนเนี่ยตูมที่ยังต้องตายแต่ไม่ตายเพราะมีบุญเก่า
อ๋อ
มาช่วยเอาไว้ โดยเคย เลี้ยงภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสมณเณรผู้พุทธธรรมในพระพุทธศาสนา
โอ้
ทำให้บุญนั้นมันหนุนนำ
โอ้
ให้ชาตินี้ แม้รถชนแต่ก็ไม่ถึงกับเสียชีวิต
ครับ
คือให้โอกาสได้มาสร้างบารมีอีก
โอ้
ที่ฉลาดในการศึกษาเราเรียนนั่นน่ะ เพราะ
นั่งสมาธิ
ขยัน อดีตก็ขยันปัจจุบันก็ขยันรักการศึกษา
อ๋อ
วิบากกรรมเกี่ยวขาและเท้าเนี่ยยังไม่หมดนะยังมีเศษกรรมที่จะต้องตามไปใช้กันอีกเนี่ย ถ้าจะให้หมดกรรมก็ทำใจหยุดนิ่งให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ครับ
นั่นแหละ ต้องมาถึงตรงนั้นให้ได้นะจ๊ะ
อ๋อ
นี่ก็เป็นเคสสตี้